สวัสดีค่ะกระเทย นี่เรามีโหมด สี่ วี สี่ ใช่ไหมฉะนั้นฉันจะมาทดลองนะคะ ให้ยายม้าดำตัวเดียว กับยายเอลซ่าสี่ตัว มาดูซิยายเอลซ่าสี่ตัวจะสามารถสู้ยายม้าดำได้ไหมมาหนึ่ง สอง สาม อุ้ยสี่อืมมาเอลซ่าสองร่างเลยค่ะ ร่างปกติกับร่างแอนชิลี
You'll see.
มาตบยายม้าดำตัวเดียว
Engineered into the very
รวมพลังกัน เออสี่รุมหนึ่ง
Come on.
เออจะมาดำช้ากันค่ะ เยี่ยมตัว โซ่ สามสี่เริ่ม ตบหมาตบโอ้โดนยกโดนยก เออไอ้สี่ตัวโซ่มัน โซ่มัน มีใครตายยัง <laughs> มีใครตายใช่ไหมเอลซ่า แยกมาสี่ร่าง โอ้โหสี่ร่างโซ่ไม่ได้เลยเหรอ เดี๋ยวสาว เออ เอาตายห่าเขามาตามมาแล้วเหลืออยู่ตัวเดียวอะไรอะ อะไรอะงงมาก มีให้สี่แล้วนะ โอ้โห สี่ตัวก็ยังสู้ไม่ได้เลยเหรอ อ่ะเดี๋ยวกดมานาให้เมื่อกี้ไม่ได้กด อ่ะมามานาเต็ม จัดการสี่ตัวสู้มันรมปล่อยพลังใส่มันสิ ปล่อยน้ำแข็งใส่มัน แช่แข็งมันสิ อ่ะมีตัวหนึ่งโดนดูดพลังอยู่นั่นโดนดูดอยู่นะเอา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  โซ่เอาหายไปไหนหมุนติ้วแล้วหมุนติ้ว แล้วอีสองตัวนั้นยืนสะบัดผมอยู่นั่นน่ะ ฮะจะทันซิวเหรอ จะทันซิวเหรอเออบานบานแน่บานเอาเอลซ่าเริ่มบานอีกคนแล้วนะเออเออเออยืนนั่นยืนเออยืนยืนสวยไปสวยมาอ้าวนี่ตายกันหมดแล้วนะเหลือตัวเดียวเออไม่ไม่ไม่รอดไม่รอดแน่ตายบานบานคิดบานแหกแหกแล้วคิดบานแล้วแหก ปล่อยพลัง อ่ะอุ้ยเอลซ่าเอลซ่าหลีมานาว่ะเออเอลซ่าตัวนี้อึดจังเลยเอลซ่าร่างนี้อึดนะ ร่างอะไรร่างปกติเหรอร่างปกติเหรอโอ้โหทีเดียวตายเลยค่ะคุณขาสาว ตายไหมตายไหมฉันว่าไม่รอด นั่นบาน ดู นี่ขนาดที่สี่ลมหนึ่งแล้วนะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาลอง Anna สี่ตัวตบกับม้าดำหนึ่งตัวนะคะมาในเมื่อเอลซ่าสี่ตัวสู้ไม่ได้ Anna สี่ตัวดูซิจะไหวไหมมาค่ะ
Okay, I'm ready.
Anna สี่เอามันหายไปตัวไง Anna อ๋อยืนซ้อนกันอยู่โอเคค่ะเริ่มเลยค่ะม้าดำจัดการ เออแอนนาอุ้ยแอนนาขิดไปแล้วหนึ่ง แอนนาร่างไฟขิดไปแล้วหนึ่ง เออแอนนาปล่อยไฟสู้ไม่หยุดค่ะ พลังแสงแดดแผดเผา สามร้อยกว่าฮิตแต่เลือดแทบไม่ลดเลยอุมากอุอาอุอามากค่ะอุมากฉันบอกเลย ม้าดำทำอะไรโอ้โหแสงแดดแผดเผาหกร้อยกว่าฮิตไม่ตาย เออเออหยิบรับพลังเออเอออ่ะฆ่าสิมาดำบอกฆ่าสิเออเออฆ่าสิฆ่า เอออ่ะหกร้อยกว่าฮิตเออ อย่านะอย่านะเดี๋ยวนี้ม้าดำบอกปล่อยพลังทีเดียวตายเลย เออไอ้ม้าดำทำอะไรอุ้ยม้าดำรีมานาว่ะม้าดำรีมานา อ้าวแอนนาตายไปหมดแล้วเหลืออยู่ตัวเดียวอะ เออเอาแสงแดดแผดเผา เออ หกร้อยกว่าฮิตเออดูดิเลื่อนลดไปแค่นิดเดียวเองค่ะอย่ามาดำมันมันอุขนาดนี้นะคะคุณขา โอ้โห คือปล่อยพลังแบบว่าไม่ไหวจะปล่อยแล้วนะ เก้าเก้าเก้าฮิตแล้วนะแต่เลือดก็แทบจะไม่ลดเลยฉันงงมาก ฉันว่าไม่รอดฉันว่าที่แอนนาไม่รอดศกนี้ ศกนี้ไม่รอดฉันบอกเลยเออปล่อยพลังไม่หยุด ไม่หยุดเต็มที่เต็ม steam ทุกรูปแบบทุกพลังอลังการตะการตา ไม่หยุดแต่ก็ไม่ลดเลือดก็ไม่ลดโอ้โหพลังอะไรเนี่ย โอ้โห แอนนาเหนื่อยอย่างลูก แอนนาหนูเหนื่อยอย่างลูกแต่มาดามจะทำอะไรสักอย่างไหมลูกมาดาม คือตอนนี้ฉันดูอะไรไม่รู้เรื่องนะคะเยนาปล่อยพลังอย่างเดียวเลยเยม้าดำหายไปไหนแล้ว อ๋อม้าดำยังยืนอยู่ใช่ไหมแล้วแอนนาจะเลิกปล่อยพลังกี่โมง เยม้าดำจะตายที่กี่โมงเยม้าดำจะขยับปล่อยพลังกี่โมงแอนนาจะเปลี่ยนพลังกี่โมงหล่อนปล่อยพลังนี้มาสี่ห้าทีติดแล้วฉันงงมาก อ้าวม้าดำตายเหรอเฮ้ย เอ้าม้าดำตายอ่ะมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับม้าดำหมอ อ่ะรอบสองค่ะม้าดำเมื่อกี้เธอตายนะเมื่อกี้เธอตายนะเป็นรอบสองหรือรอบสามรอบฉันเริ่มเริ่มมึนๆแล้วอ่ะ เออเออมาดำอึดไว้มาดำอึดไว้เออแอนนาสู้เขา มีเท่าไหร่ใส่มาให้หมด มีเท่าไหร่ใส่มาให้หมดมาดำมันพลังดูดซึมดูดดูดซับดูดซับ damage หรือยังไง เออใส่มาให้หมด อะไรเนี่ยม่วงม่วงแดงแดง ฉันรู้ไม่รู้แล้วใครปล่อยพลังอะไรฉันเริ่มจะงงๆแล้วนะคะ อุ้ยแอนนาตายไปสองก็หรอ ร่างไฟตายไปหนึ่งอ๋อแอนนาตายไปหนึ่ง เออเออลุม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 รอสระอมตอนนี้พลังรอสระอม เออรอสระอมอ่านว่าดม เขากำลังกินแกงมาดม เออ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 อ่ะ เออเอออ่ะเอามีมีคนงึงงงักมีแอนนาร่างแรกกำลังโดนดูดพลังอย่ามาดำกำลังดูดพลังอยู่ อ่ะเจแอนนาโดนหมุนเข้าโลกติ้ว โดนหมุนเข้าโลกติ้วตายเปล่าเข้าโลกติ้วตายเหมือนจะตายนะเหมือนจะตายนะ ตอนนี้เหมือนเหลืออยู่สองนะแอนนาเหลืออยู่สองล่างนะ มาดามบอกข้าจะตามเก็บทีละตัว เออเก้าเก้าเก้ายิตเป็นไงมาดามเล่นรถไหม เอาแอนนาตายหมดแล้วเหลือร่างเดียว เออเอออย่ามาโอ้โหอย่ามาดำยกเอออย่ามาดำยก มาดามทำอะไร อ้าวมันจะทำอะไร มันจะทำอะไรมาดามทำอะไรอะมาดามทำอะไรอะ เอาหนังสือปลาใส่กี้มาเหรอ danger แล้ว danger แล้วแอนนาตายแน่แอนนาอียาไม่รอดแน่ หวานเดือนปี มาดามปล่อยหยุดชาร์จก่อนหยุดชาร์จ อ่ะอ่ะ อ่ะอย่าง happen คะ อย่าง happen คะ เกิดอะไรขึ้นคะเอาเหนื่อยเหรอ อ้าวกรรมการ อ้าว อ๋อเหนื่อยจนตายอ๋อเหนื่อยจนตาย
Sorry about that.
<laughs> อ่ะมารอบตัดสิน ชิงชัยเหมแอนนามสู้ได้ว่ะรอบแรกมันสู้ได้ว่ะ นะเดี๋ยวดูรอบสองดิ เออเออจะมาดำเออจะมาดำโอ้ยมาดำแรงมาก อ่ะมีคนกำลังโดนหมุนเขาโลกติ้ว เออดูดพลังมาดำดูดพลังมาดำดูดพลัง เข้าโลกอุ้ยเข้าโลกติ้วสองตัวเลยเหรอแรงมาก เอาเหลือเนื้อเอาตายเลย เธอมาดำแรงมากจัดแอนนาเข้าโลกติ้วสองตัว แรงมากแม่สาว แม่สาวแรงเกินไป โอ้โหสู้ไม่ได้นะคะสี่ลุมหนึ่งของแอนนาก็ยังสู้ไม่ได้ค่ะกระเทย รอบนี้ฉันจะลองเอลซ่าสอง แล้วก็แอนนาสองนะคะ แอนนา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 สองล่างมาเลยอืม เอลซ่ากับแอนนา
You'll see.
เออเออสี่ลุมหนึ่ง จัดการ เอามา ให้ลุมแล้วนะ พี่น้องช่วยกันนะพี่น้องช่วยกันพี่น้องช่วยโอ้โหเลือดมันไม่ลดเลยว่ะพี่น้องช่วยสิพี่น้อง โอ้ไฟกับน้ำแข็งช่วยกันไฟกับน้ำแข็งช่วยกันไฟกับน้ำแข็งช่วยกันช่วยช่วยสิช่วย โอ้โหตายแน่ไม่รอด โอ้นี่ก็ปล่อยทุกอย่างใส่หมดแล้วนะ เอา เอามา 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 เออ หยุดไว้หยุดไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนดีมานะ เลือดอีกนั่นเลือดเลือดอีกนั่นลดไปแค่นิดเดียวเองไงมาดามาดูเลือดมันดิไม่รอดแล้วตายตายตายแหกหมดแล้วเหลือแอนนาตัวเดียวแอนนาอียาแอนนาอียา แอนนาอียา ตบหน้ามันตบหน้ามันตบหน้ามันเออเอาไฟเผามันเอาไฟอึดไว้อึดไว้อึดไว้เลือดมันมีอยู่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับเพราะหลอดเลือดไม่โชว์นะคะเออ มาดำทำอะไรอ่ะมาดำทำอะไรอ่ะ มาดำทำอะไร มาดำค้างเหรอทำไมมาดำยืนนิ่ง <laughs> เฮ้ยถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้เรื่อยๆแอนนาชนะนะ เออแอนนาสู้เขาอ๋อมันค้างผมจะค้างค้างนี่ไงไม่รู้เหมือนกันนะคะ ไปดูดิเลือดแอนนาแบบว่าไม่เห็นแต่ว่าเลือดเยม้าดำคือเหลืออยู่แค่นั้นนะคะ เอาแอนนาปล่อยพลังอันสุดยอดใส่มันสิ ปล่อยไปเลยโอ้โหแค่นี้เองเหรอ มีมีพลังแค่นี้เองเหรอ ถ้ายังเพราะว่ามาดำค้างถ้ามาดำไม่ค้างแอนนาตายแล้วเราเชื่อใช่ไหม แล้วแอนนาทำอะไรแอนนาทำอะไร พลังแรงๆก็ปล่อยไปสิ จะกักเอาไว้ทำไม มันคือตอนนี้เหมือนม้าดำมาสังเกตการณ์นะคะม้าดำมาสังเกตการณ์ดูค่าพลังแอนนาเอออีมาแอนนาทำอะไรกลมๆอ้าวดูว่าจะมีอะไรหอยหลอด โอ้โหช้าพลังตั้งนานหอยหลอดเออ เฮ้ยแอนนาชนะว่ะชนะผมม้าดำค้างกับคุณค่ะ ชัวร์ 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 เออ เออชนะเพราะค้างค่ะ มารอบต่อไปไม่มีแน่ ม้าดำมาสังเกตการณ์เฉยๆรอบ นะคะเอาไปค่ะม้าดำโบ้งเดียวตายสี่ไปเลยจัดการม้าดำ โอ้โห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 มันไม่รู้มือ อ๋อโดนดูดพลังโดนดูดพลังมีคนโดนดูดพลังอยู่นะคะตอนนี้เออเออยายแอนนาหมุนเข้าติ้วไปแล้วค่ะหนึ่งตัว แอนนาล่างไฟเข้าติ้วไปแล้วหนึ่งตัว จะขิดไปแล้วหนึ่ง อ๋อ danger ค่ะ danger โอ้โหสองร้อยกว่า hit danger is danger พลังแห่งม้าดำอะไรอะไรอะไร โอ้โอ้ดูดพลังดูดพลังดูดพลังเอลซ่าโดนดูดงึกงักงักหมุนตัวเข้าโลกติ้วหมุนตัวเข้าโลกติ้วนี่ค่ะยามาดอมบอกรอบนี้เอาจริง สองรุมสองรุมหนึ่งสี่ร่างก็ไม่ชนะ รอบสุดท้ายโอ้โหโอ้โหยามาดำจัดการสุดฤทธิ์สุดเดชเทศบาล เอาตายไปแล้วสองเหลืออยู่สอง เหลือแอนนาร่างต้นกับเอลซ่าร่างต้น ร่างแอนชิลีกับร่างไฟของแอนนาตายไปแล้ว ไม่รอดแน่ไม่รอดแน่ ม้าดำกำลังปล่อยพลัง สุดฤทธิ์สุดเดชกำลังโดดพลังแห่งความขมดำ และกำลังมีคนเข้าสู่โลกติ้วอ๋ออ๋ออย่างนั้นปล่อยไฟโซ่แอนนาปล่อยไฟโซ่ แอนนาใช้พลังเป็นดราก้อนบอล โอ้แสงแผดเผาแสงแผดเผา สบาระฮือสบาระฮิ เออแอนนาสู้ตายแอนนาสู้ตายเอลซ่าตายไปแล้วค่ะแอนนาสู้ตาย เออแอนนาร่างนี้สู้อ่ะ อย่าบอกนะว่าอย่ามาดำค้างอีกแล้วอ่ะอย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ฉันว่ามาดำค้างค่ะคุณขา ฉันว่ามาดำค้างค่ะคุณขาเฮ้ยอย่างนี้ไม่แฟร์นะ เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้อ่ะกดเริ่มใหม่ปุ่มไหนวะ จะกดเริ่มใหม่อ่ะ F F ห้าป่ะลอง F ห้านะปึ้ง อ้าวไม่ใช่เราทำ over หมดเวลา ใครชนะอ้าวทำไมมาดำชนะ อ๋อเอลซ่าเหลือตัวเดียวเออแอนนาเหลือตัวเดียวอ่ะจะเริ่มใหม่ดันชนะเฉยเอาจริงๆถ้าเมื่อกี้เนี้ยม้าดำไม่ค้างแอนนาก็แพ้ไปแล้วนะคะคุณ โอเคค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ใครมีไอเดียสำหรับการตบส่งมาในช่องออพิมพ์มานะคะเดี๋ยวจะจัดให้ค่ะกระเทย